วันนี้ Health Connect จะพาท่านลงใต้ไปที่สุราษฎร์ธานีค่ะ ไปดูเมืองต้นแบบแห่งการท่องเที่ยวปลอดภัยค่ะ เพราะว่าในพื้นที่นะคะ แล้วก็สสสเองด้วยค่ะ สนับสนุนการสวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ
สวัสดีครับคุณพี่ขอบคุณมากครับที่ให้ความร่วมมือเกี่ยวกับการสวมหมวกกันน็อกนะครับขอให้คุณพี่เดินทางปลอดภัย
สวมหมวกนิรภัยทุกครั้งขณะขับขี่รถจักรยานยนต์ เป็นแนวทางปฏิบัติเมื่อเข้าเขตพื้นที่เขื่อนรัชประภาจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป้าหมายสวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สร้างต้นแบบแหล่งท่องเที่ยวปลอดภัย ประสบผลสำเร็จระดับองค์กร เจ้าหน้าที่และบุคลากรยึดถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด แต่โจทย์ท้าทายคือ เขื่อนรัชประภา มีอาณาบริเวณนับแสนไร่ มีพื้นที่ชุมชนรอบข้างซึ่งอยู่มาก่อนการสร้างเขื่อนมีจุดตัดระหว่างพื้นที่เขื่อนกับชุมชนที่ต้องใช้ร่วมกัน มีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก การรณรงค์ในคนหมู่มากให้ปฏิบัติตาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องอาศัยเวลา
ก็คือถ้าใครทำผิดกฎสำหรับพนักงานเรากับลูกจ้างนะครับ ก็จะมีเอ่อหนึ่งตักเตือนด้วยวาจา แล้วก็สองตักเตือนด้วยลายลักษณ์อักษรนะครับ แล้วก็ถึงจะลงโทษเป็นขั้นตอนไปครับ ก่อนที่เข้ามาในเขื่อนได้นะครับ ก็จะมีผ่านป้อมยามป้อมป้อมนี้นะครับก็เรียกว่าป้อมหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเป็นจุดแรกที่ถ้าไม่มีหมวกกันน็อกเนี่ยก็จะให้น้องๆรปภเรานะครับเป็นการตักเตือนก่อน นะครับ เป็นการตักเตือนว่า คุณขับมาอย่างนี้มันไม่ถูกมันผิดกฎหมายนะครับ
การรณรงค์สวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นส่วนหนึ่งในแผนจัดการความปลอดภัยทางถนนครอบคลุมทั้งระดับจังหวัด อำเภอ ตำบล และชุมชน เพื่อให้เกิดประสิทธิผลสูงสุด สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส มีส่วนสำคัญในการเข้าไปสนับสนุน
สสส มุ่งขับเคลื่อนโครงการที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยบนท้องถนนลงลึกถึงระดับท้องถิ่นทั่วประเทศ โดยการสร้างเขตสวมหมวกกันน็อก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นหนึ่งในโครงการสำคัญที่สสส ให้ความสำคัญ โดยเฉพาะเขตพื้นที่ท่องเที่ยวอย่างจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
สุราษฎร์ธานีเป็นจังหวัดที่สสส สนับสนุนนโยบายตำบลขับขี่ปลอดภัย ใช้กลไกของศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจากส่วนกลาง ลงมาสู่ระดับท้องถิ่น ดำเนินการแล้ว สิบเก้า อำเภอ ในรูปแบบของคณะกรรมการที่มีหน่วยงานในพื้นที่เข้ามาร่วมประชุม มีการจัดทำแผนป้องกันอุบัติเหตุ แก้ไขจุดเสี่ยง ส่งผลให้อุบัติเหตุลดลง รวมถึงสร้างเขตสวมหมวกกันน็อก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เริ่มจากระดับองค์กร ตั้งเป้าทำให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในระดับชุมชน
ตัวเลขของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เทียบกับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยก็จะพบว่าตัวเลขของการเสียชีวิตการบาดเจ็บเนี่ยตัวเลขสถิติดีขึ้น หมายความว่ามีผู้เสียชีวิตน้อยลงในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า เห็นว่ามาตรการหลายๆอย่างได้ผล แต่มันจำเป็นที่จะต้องเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าดูโดยรวมภาพรวมเนี่ยอัตราการสวมหมวกนิรภัยก็ยังไม่ได้เพิ่มขึ้นมากอย่างเห็นได้ชัดค่ะ แต่ว่าก็มีต้นแบบของที่การสวมหมวกนิรภัยแล้วสามารถทำได้ค่อนข้างเยอะก็คือในเรื่องของศูนย์เด็กเล็กค่ะ ศูนย์เด็กเล็กเนี่ยถ้ามีการดำเนินการในเรื่องการให้ ความตระหนักตั้งแต่ปลูกจิตสำนึกตั้งแต่เด็ก แล้วก็รวมถึงการขยายไปสู่ชุมชน พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยจะจะฟังครูแล้วก็เป็นต้นแบบให้กับเด็กของบ้านตัวเองเนี่ยก็สามารถที่จะรณรงค์สวมหมวกกันน็อกได้ตลอดทั้งปีค่ะ
อีกแนวทางที่จะช่วยแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดมากขึ้น คือต้องทราบถึงเหตุปัจจัยที่ทำให้คนในชุมชนไม่สวมหมวกนิรภัย ซึ่งหลักๆมาจากค่านิยมการเดินทางระยะใกล้ พบสาเหตุการไม่สวมหมวกนิรภัย สาม อันดับแรก โดย หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คิดว่าเดินทางระยะใกล้ไม่ใส่ดีกว่า สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คิดว่าไม่ได้ขับออกถนนใหญ่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คิดว่าสวมหมวกแล้วเสียเวลา แนวทางแก้ไขคือต้องปรับความคิดใหม่ให้ตระหนักว่าระยะใกล้บ้านหรือถนนสายรองเป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุด ขณะที่ข้อมูลจากศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนนระบุว่ารถจักรยานยนต์เป็นกลุ่มที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เสียชีวิตสูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการเสียชีวิตเกิดจากการบาดเจ็บที่ศีรษะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ภาพรวมของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนเนี่ยก็ ส่วนใหญ่แล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเกิดจากรถจักรยานยนต์นะครับแล้วก็มีอาการบาดเจ็บที่ศีรษะซึ่งเป็นประเด็นหลักเลยคือการไม่สวมหมวกนะครับเราเลยถอยกลับไปนะครับไปทบทวนก่อนว่าเราจะทำไงให้ประชาชน เกิดความตระหนักนะครับเราเลยกลับมาคิดว่าอ่ะกลับไปเรื่องเดิมเลยครับว่า เราเลยมาให้ทาง หน่วยงานภาครัฐนะครับดำเนินการเป็นตัวอย่างที่ดีก่อนแล้วต่อมาก็ประชาชนจะดำเนินการตามเองครับ
อุบัติเหตุบนท้องถนนมาจากปัจจัยสำคัญคือสภาพแวดล้อม สภาพรถ และพฤติกรรมของคน หากสามารถจัดการทั้งสามส่วนให้พร้อม และปลอดภัยต่อการขับขี่ จะช่วยลดอุบัติเหตุได้ สสส.จึงให้ความสำคัญกับปัญหาอุบัติเหตุทางถนน เนื่องจากเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการมีสุขภาวะที่ดีของคนไทย มุ่งสนับสนุนการสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยในทุกระดับ
สวมหมวกนิรภัยทุกครั้งในขณะที่ขับขี่ค่ะ ช่วยลดความสูญเสียจากอุบัติเหตุได้เป็นอย่างดีนะคะ อย่าลืมสวมหมวกนิรภัยทุกครั้งขณะที่ท่านขับขี่รถจักรยานยนต์ค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้ากับ Health Connect ค่ะ